ต่อกันที่ในเรื่องของพระราชพิธีมหามงคลค่ะ ซึ่งในหลายจังหวัดนะคะ จัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
นายอดิเทพ กมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรโดยมีนางสาวประภัสสรศรีสมุทรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรข้าราชการศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมพิธีมีการประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ที่พระอุโบสถวัดมณีสถิตกปิฏฐารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชอุทัยโสพลเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุทัยธานีเพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี ที่พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้บริหารระดับสูงศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีและในวันนี้ได้มีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วย นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระธรรมวชิระธีรคุณเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันณพระอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระราชปริยัติบัณฑิต รองเจ้าคณะภาค 4-5 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาและประชาชนเข้าร่วมในพิธีและในวันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่วิหารหลวงวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นายสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจตลอดจนประชาชนเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันและในวันนี้ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาณวิหารหลวงวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่จังหวัดตากที่พระอุโบสถวัดมณีบรรพตวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระประสิทธิศีลคุณเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจข้าราชการและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีและในวันนี้จังหวัดตากได้มีการประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาณพระอุโบสถวัดมณีบรรพตวรวิหาร ที่พระอุโบสถวัดคูยางพระอารามหลวงนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางกาญจนีรุจนเสรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรปลัดจังหวัดตุลาการศาลทหารตำรวจและหน่วยงานราชการรวมถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีนี้สำหรับในวันนี้ทางจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ในช่วงตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาณพระอุโบสถวัดคูยางพระอารามหลวง ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีศาลทหารตำรวจรองผู้ว่าราชการจังหวัด คณะผู้บริหาร ข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในพิธี โดยจังหวัดสุโขทัยได้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำโบราณตะพังทอง บ่อน้ำโบราณบ่อแก้ว และบ่อน้ำโบราณบ่อทอง เพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และในวันนี้จังหวัดสุโขทัยได้ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย จากนั้นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ จะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์มาเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทย และในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 จะมีพิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อที่จะทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป